ออกจากสิ่งคุ้นเคยทำให้คุณสำเร็จมากขึ้น เพราะอะไรฟังคลิปนี้นะครับ มีคนจำนวนมากไม่อยากล้มเหลว เลยไม่อยากทำสิ่งท้าทาย แต่ถ้าคุณอยากได้ความสุขแบบโดพามีน ควรจะทำเรื่องท้าทายอะไรใหม่ๆครับ เพราะการทดลองอะไรใหม่ๆ คือทางลัดที่ใช้เวลาน้อย คนเราอาศัยอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง ซึ่งเป็นสถานที่หรือพื้นที่ที่ตัวเราทำอะไรตามปกติ หรือคนเรามักจะพบปะอยู่เป็นประจำ ถ้าใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแล้วจะรู้สึกสบายใจ การทำงานในที่ทำงานก็เช่นกัน ถ้าทำงานแบบเดียวกับเมื่อวาน จะมีความเสี่ยงความผิดพลาดหรือความล้มเหลวต่ำ ถ้าได้รับมอบหมายงานที่ไม่เคยทำจะต้องจดจำเรื่องใหม่ๆ และมีภาระหนักอึ้งทางใจ แน่นอนเลยว่า เพราะเราไม่เคยทำ คงต้องมีความเสี่ยงที่จะผิดพลาดอยู่มาก นั่นเรียกว่าการออกจาก comfort zone เราจำเป็นต้องออกนอก comfort zone ด้วยหรือ ถ้าออกไปจะดีกว่าหรืออย่างไร การออกนอก comfort zone จะนำไปสู่การพัฒนาตัวเองนั่นเอง จากนิยามของการพัฒนาตัวเองที่อธิบายไปแล้วว่า หมายถึงการทำสิ่งที่เมื่อวานไม่เคยทำ การเรียนรู้สิ่งที่เมื่อวานไม่รู้ ดังนั้นการที่ตัวเองทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนขึ้นมาได้ ก็คือการพัฒนาตัวเอง ตราบใดที่ไม่ออกจาก comfort zone คุณจะไม่เกิดการพัฒนาตัวเอง มาดูชาร์ตนี้กันนะครับ คุณจะเข้าใจมากขึ้น พื้นที่สบายใจไม่อยากพัฒนาตัวเอง พื้นที่การเรียนรู้ โดพามีนหลั่ง เกิดความตื่นเต้น สมาธิดีขึ้น กำลังใจดีขึ้น ความจำดีขึ้น การเรียนรู้มากขึ้น การพัฒนาตัวเองมากขึ้น เห็นแบบนี้แล้ว ออกจาก comfort zone โซนสบายใจเพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตกันไหมครับ